คืนที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีคืนที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างประตูนะครับ วันนี้ก็ตกอย่างหนักเลยครับ ตกมาเป็นเวลาชั่วโมงแล้วพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ YouTube ทั่วโลกครับ เผื่อบางครั้งบางคนพักผ่อนอยู่ครับ ดูคลิปนี้ก็จะได้ feel ไปด้วยนะครับ พี่น้องได้บรรยากาศไปด้วยครับนี่โอ้โหตก ร่องน้ำเล็กๆไหลไม่ทันเลยเพื่อนๆ มานอนฟังเสียงฝนกันครับเนาะนี่ ก็ไม่มีอะไรมาให้พี่น้องดู ก็เลยเอาสายฝนยามดึกดึก เดินเดินอย่างนี้พี่น้องเอามาให้รับชมกัน สบายๆครับ บางพื้นที่ฝนไม่ตกเนาะ ดูคลิปนี้ไปแล้วโอ้โห บอกลุงสมพรสดชื่นจังเลย เผื่อบางประเทศที่ไม่มีฝนนะครับพี่น้องเนาะ ก็อยู่กันทั่วโลกครับ บางพื้นที่ก็อาจจะเป็นหน้าแล้งหน้าหนาว หน้าฤดู ใบไม้ ร่วงฤดูใบไม้ผลิใบอะไรก็ว่าไปครับ หรือบางประเทศก็จะเป็นฤดูหิมะ ก็ไม่รู้ครับไม่เคยไปนะพี่น้อง ก็ได้แต่ดูในพี่น้องที่ถ่ายทำให้ชมนี่แหละครับ ตกแบบฟ้าไม่แลบด้วยนะพี่น้องเนาะลมก็น้อยด้วยอันอย่างนี้จะตกนานนะพี่น้อง ที่นี่ประเทศไทยนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับพี่น้อง อำเภอเมืองครับอำเภอเมืองเนาะนี่ เอามาให้รับชมกันไปเพลินๆครับ อ่ะให้ฟังสายฝนกันนะครับพี่น้องเนาะ ประเทศไทยบ้านเราเวลานี้ฝนตกเยอะมากครับ หลายท้องที่น้ำท่วมนะครับ พี่น้อง ถ้าดูตามสื่อนะ ดูตามสื่อก็ พี่น้องเราก็ประสบอุทกภัยกันเยอะมากเลยครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออกนะพี่น้องนะ แต่พี่น้องทางใต้ก็ยังไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่ครับ แต่ตกหนักครับ ได้ข่าวว่ามีภูเขาไฟ เอ้ย ภูเขาสไลด์นะครับพี่น้องเนาะ สไลด์ลงมาก็ทำความเสียหายเยอะครับ ทางโน้นครับ ทางภูเก็ตนะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังไม่ได้มีข่าวเยอะเท่าไหร่ครับพี่น้องทางภาคใต้เนาะ แต่ภาคใต้ฝนจะตกเยอะครับพี่น้อง เขาเรียกเมืองฝนแปดแดดสี่ ก็น่าจะตกประจำแล้วครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ แต่บางจังหวัดที่ไม่เคยท่วมก็ยังท่วมเลยพี่น้อง โอ้โห สร้างความเสียหายกันเยอะมากเลยครับปีนี้เนาะ ขณะนี้วันนี้เวลานี้ก็น้ำเหนือก็กำลังไหลมาแล้วครับ ไหลลงมาทางเลยนครสวรรค์มาก็จะเป็นอุทัยธานี สิงห์บุรี ชัยนาทนะครับ ชัยนาทแล้วก็สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา แล้วก็ไหลมากรุงเทพฯ ก็จะลงไปนู่นครับ ทะเลอ่าวไทยนะพี่น้องเนาะ แต่ทางภาคเหนือฝนก็ยังตกเยอะอยู่เลยพี่น้องเนาะ ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปยังพี่น้องชาวเหนือแล้วด้วยนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยนะพี่น้อง ที่จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ใช้ความระมัดระวัง เรื่องกระแสไฟฟ้า เรื่องขับขี่ยวดยานพาหนะ เรื่องลูกหลาน เรื่องผู้สูงอายุ อะไรอย่างนี้พี่น้องเนาะ หรือสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้ารักษาได้ เอามาไว้ที่ปลอดภัยได้ก็จะดีสุดๆ เลยครับ เอ้า ให้ฟังเสียงฝนอีกแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ คืนนี้น่าจะยำใหญ่ครับ น่าจะตกทั้งคืน ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมลุงสมพรนักเดินทางครับ โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ